ว้าวว้าวว้าวสกายเลอร์ เราก็ได้ตัวละครสกายเลอร์มาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากเราลิงก์กับตัวละครสกายเลอร์เราจึงได้ตัวสกายเลอร์มาฟรีๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เราสามารถได้ตัวละครโดยไม่ต้องเสียเพชรแล้วสุดยอดไปเลย ซึ่งตัวละครเฮียนี่มันก็สามารถทำให้เราตายแบบโง่ๆได้ใน EP ที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โคตรเฮียเลยพูดอะไรวะเนี่ย ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมังเซอร์ Channel นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวละครสกายเลอร์นะครับ <laughs> ผมไม่ได้มารีวิวตัวละครนี้หรอกนะครับผมแค่จะมาเล่นตัวนี้ ซึ่งเนื่องจากมันโกงมากๆเลยนะครับเวลาผมลง rank หรือว่าลงไปยิงคนแล้วผมตั้ง ice wall ปุ๊บพอมันกด skill นี้ใส่ผม ice wall ที่ผมตั้งไว้10กว่าลูก1 2 3บล็อกอ่ะมันแตกเลยเว้ยคลิปนั้นน่ะที่ผมลงไปก็ผมเป็นแค้นมากเลยนะครับผมดันตายโง่ๆโดยกัน <laughs> มันปล่อยพลังคลื่นเต่าใส่ผมนี่แหละครับทุกคน ไอ้นี่แหละ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะทำการมาเล่นตอนนี้นะครับมันจะโกงเหมือนคนอื่นเขาเล่นใส่ผมไหมนะ <laughs> โอเคอันดับแรกก็อัพก่อนนะทุกคนครับอัพให้มันแบบเป็นเวลตันอะไรเงี้ยเนาะนี่เนี่ยผมก็มีเงินเป็นร้อยล้านนะครับทุกคนครับที่จริงก็มีแค่80,000เองนะ ตอนนี้พลังคลื่นเต่าผมเลเวล3แล้วนะครับทุกคนครับ <laughs> พลังคลื่นเต่าพูดเท่เลยนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับคุณดูครับเราก็จะทำการอยู่ในอะไรล่ะอู้แต่งตัวเท่เลยครับพี่เฮ้ยทุกคนคนนี้เขาใส่กางเกงเหมือนผมด้วยทุกคนครับไอ้กล้ามทองคนนี้อ่ะ อีกคนก็เป็นกางเกงเลดไลน์ครับอีกคนก็จะเป็นโอ้โหนี่มันนี่ทุกคนแต่งตัวเติมๆนี่ว่าส่วนผมแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ดีครับคนดูครับแล้วก็แต่งตัวสไตล์ตามแบบชิวๆวัยรุ่นมังเซอร์นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็จะทำการมาดู skill พลังคลื่นเต่าเรานะครับมันทำยังไงนะ กด R มาทุกคนผมไม่รู้เนี่ยเฮ้ยผมนั่นอะไรได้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 วะ อะไรอะไรอะไร โจโจ โจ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 โอ้โหผมไม่เก่งจังเลยวะ เจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วโอ้โห โจเฮ้ย X X X
สิให้ไปยินดีอิหยังกำลังสิตาย
เอาเชี่ยวเพื่อนไม่จะแตกกันหมดแล้วกูมา X อะไรเนี่ยเพื่อน เฮ้ย โอ๊ยกูโดนเพื่อนด่าไปเนี่ยเพื่อนจะด่าผมนะผม ทำตัวโง่ทุกคน เพื่อนผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงนะทำไมมึงไม่ชุบกูทำไมมึงไม่ชุบกูทำไมมึงไม่ชุบกูขอโทษครับพี่ผมกำลัง act อยู่ กำลัง act อยู่เนาะก็เข้าใจเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้จับปืน M4A1 นะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่า skill นี้เราจะ skill นี้เราจะ ใช้ตอนไหนนะครับพลังคลื่นเต่านะฮะนี่ ผมคือซูเปอร์ไซย่าเอ้ยมันชื่ออะไรวะทุกคนครับลูกของเบจิต้านะทุกคนครับ ทัง ผมคือทังเว้ยเนี่ยทังร่างซูเปอร์ไซย่าทุกคนเคยเห็นป่ะ ผมคือทังร่างซูเปอร์ ไม่เอ้า มาทั้งหน้าทั้งหลังเลยผมไม่โคตรกลัวเลยเนาะ เหี้ยเพื่อนกูขอโทษเพื่อนเราขอโทษเพื่อนแม่งเพื่อนกูตายกันหมดแล้วอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยมีคน ตุยตูดผมทุกคนขอโทษนะครับ ที่ผมแม่งเล่นโง่อย่างเงี้ยผมคือจริงๆเรายังไม่ใช้ skill เราเลยนะ รอให้มีไอ้วอลก่อนนะ ไม่เพื่อนเฮ้ย เพื่อนแบกว่ะหัวแคน CR สมมติว่าที่เป็นหัวแคนคนที่แม่งคนจริงเลยว่ะ ดีด้วยทุกคนปืนผมมันไม่ตกไปไหนทุกคนสมแล้วที่แต่งตัวเตออย่างเงี้ยนะผมขอให้หัวใจของคุณเลยอ่ะหัวใจจุ๊บจุ๊บเปียหวี ให้ผมปะ เฮ้ยให้ยาผมด้วยคนเนี้ย ตื้อตื้ออยู่ไหนฟะพลังคลื่นเต่าผมไม่ได้ใช้เลยนะทุกคนเฮ้ยคุณดูครับคือผมเคยเห็นใน TikTok นะครับแต่ว่าเราสามารถกดพลังคลื่นเต่าเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้ที่ทุกคนผมลองใช้ดูนะผมลองใช้ดูนะครับการกดพลังคลื่นเต่าของเราอะนะ เอา what the fuck ผมกดแล้วนะ เรากดแล้วผมกดแล้วนะครับทุกคนไม่เกิดอะไรขึ้น หนานี้ ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นวะพลังคลื่นเต่าผมมันไร้ฤทธิ์เหรอ อยู่ไหนวะอีกตัวตัวอยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันนะครับนี่ผมต้องการอีกตัวอีกตัวอยู่ไหนกันเอ่ยข้างบนเหรอ โอ้โอ้โอ้ผมไม่ตีข้างบนผมตีอาคาด เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนทำมาเพื่อนเฮ้ยเพื่อนแม่งโคตรตึงเลย เอาผม1 kill เองทุกคนผมคิดว่าผมก็ฆ่าเยอะอยู่นะ ผมคิดว่าตัวเองก็ฆ่าเยอะอยู่นะทำไมนี่คือ1 kill เองวะเนาะ เดี๋ยวพลังคลื่นเต่าผมมันเป็นอะไรวะทุกคนทำไมมันไม่เหมือนในคนอื่นเขาทำวะทุกคนคนอื่นเขาทำปุ๊บมันจะเป็นแบบพลังคลื่นเต่าออกมานะทุกคนแต่ทำไมผมไม่เป็นเหมือนพวกเขาวะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวผมเนี่ยงงสกายเลอร์ในเป็นอะไรออกใน ไม่มีพลังซูเปอร์ชิยาเหรอ มีคน มันขึ้นไปข้างบนแล้วจังหวะเนี้ย เจ็บหนักเจ็บหนัก เพื่อนเราจะดูไหมเนี่ยมันอยู่ข้างบนว้าวกูแตกแล้วไม่พลังขึ้นตั้งไม่ผมไม่โอ้โห มึงรีบกันรีบข้างเกิน ก็ดูไหนเราไปดูหัวหน้าแคนหัวแคน CR หน่อยเชดโคตรตึงอ้าว ผมไม่น่าไปสมเขาเลยอ่ะ เขาหัวร้อนตอนนี้นั้นเขาได้จะหัวร้อนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผมมาทำการซื้อปืนแบบแบบไม่จำกัดเลยเนี่ยทุกคนครับโอ้โห เอาไว้ออกไปเยอะดีกว่า คือมันไม่เป็นเหมือนที่ผมคิดไว้เลยอ่ะ ดูนะทุกคนรอดูดีๆนะตอนตั้งไอวอลนะครับทุกคนผมจะไม่พยายามไปตายโง่คนเดียวนะครับทุกคนครับ มันมีใครไหมอ่ะ ผมลองใช้ดูนะว่ามันโกงหรือเปล่านะครับทุกคนเพื่อนเรามาเป้าหมายไว้แล้วน่าจะมีคนแล้วนะน่าจะมีคนแล้วนะ ดูครับทุกคนลองดูนะปล่อยพลังขึ้นเต่า เชดโกงโกงเชดโคตรโกง มาดิ มาดิเชื่อกูเต็มผมก็เต็ก สุดท้ายผมมันก็ตายโง่แล้วก็ตายอย่างหมา ผมไม่น่าเลย มันก็โกงจริงแหละแต่ว่ามึงอย่าไปทำอีกนะเดี๋ยวแบบว่าเจอวัยรุ่นเอลแล้วมาด่าอย่างเงี้ยก็ชิบหายนะแบบนี้ อย่าทำนะทุกคนครับ นี่นะพวกเขาเป็นวัยรุ่นนี่แบบไม่ค่อยเปิดไมค์นะทุกคนโอ้โหโอ้โหแม่สาวน้อยแม่ง พวกเจ้ามารุมสกรรมสาวคนนี้ได้ยังไงกันนี่จะบอกเลยว่าเราจะแพ้กันนะทุกคนไม่นะผมไม่อยากแพ้นะครับทุกคนครับคลิปนี้เราเป็นเจ้าภาพเราต้องชนะสินะเพื่อนเนาะแต่ต่อไปผมจะเล่นจริงจังแล้วทุกคนเมื่อกี้ผมอยากทดลอง skill ใหม่ไงคนดู เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนเช็ด มันตึงกันจังเลยวะ โอ้ยเชี่ยซ้ำศพทีมเราด้วย มาด้วยครับตอนนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะครับทุกคนครับตาที่แล้วนะครับคือแบบผมอยากลองเล่น skill ใหม่ดูไงครับทุกคนครับคือแบบผมแม่งโดนลุมสกันอย่างนั้นมาตลอดไงครับทุกคนผมก็อยากลองเล่นบ้างนะครับพลังคลื่นเต่ามันดียังไงทำไมเขาชอบใช้กันอ๋อผมรู้แล้วมันก็ดีแล้วดีจริงนะผมว่า โอเคตอนนี้นะครับเราก็จะทำการ เอาจริงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เอาจริงแล้วนะแบบนี้ไม่เคยเล่นเลย เราจะตามหัวแคนซีอาไปนะครับเพราะว่าเขาตึงสุดในตี้นี้แล้วไง ตอนนี้เราจริงจังนะครับทุกคนครับมาซ้ายขึ้นขวาไม่มีใครเลยจังหวะนี้ก็ระวังหลังด้วยนะครับทุกคนครับพูดกับใครวะเนี่ยไม่รู้พูดคนเดียวดีกว่า ไม่หลังมาทุกคนหลังมาหลังมา เอาเฮ้ยอะไรอะเอาเกิดอะไรขึ้นไม่เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ ผมก็จะกระโดดไปข้างหน้าแต่มันกระโดดไปทางนี้เฉยเลยเอาโอ้โห คนผมไม่ได้ตั้งใจจะแพ้ ไม่โอ้ จะ พาทีมแพ้ คือผมไม่ได้จะพาทีมเราแพ้นะครับทุกคนไม่ได้พาเราแพ้นะครับก็ คือแบบว่านี่เทปทุกช่วง <laughs> เรามาลองทดลองใช้ skill นี้เฉยๆนี่ครับทุกคนครับ <laughs> มันก็เกรียน แค่นั้นแหละนะ ตอนแรกแม่งโชว์โคตรโหดเลยเนี่ย skill play หลังๆยิงไม่โดน <laughs> ก็เอาไว้ว่านะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดอะไรกันด้วยนะครับใครอยากพี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตายโง่ๆจริงๆเลย ผมว่าขอตัวไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคลิปแจ้งเตือนตรงเวลานะครับพี่ครับไปแล้วนะครับพี่ครับบ๊ายบาย จุ๊บได้จุ๊บได้คนเดียว